เอาครับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิไปที่วิ่งตัวเดียวลาวพัฒนาเนาะนะครับเอาสำหรับคู่เด่นของเฮานะครับเฮากะเดี๋ยวเอาไว้หันก่อนนะครับเดี๋ยวเฮาจะไปจับคู่เด่นเนาะเอานะครับในคลิปนี้ก็ไปที่วิ่งตัวเดียวนะครับบนล่างนะครับในสูตรนี้เนาะ นะครับ เอาการประมวลผลนะครับผมเอามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับได้ ใส่เลข2ตัวก็คือ10กับหน่วยบนเนี่ยนะครับ10หน่วยบน นะครับบวก8คงที่ได้เลขวิ่งตัวเดียวนะครับบนล่างเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะเบิ่งเส้นทางการของตัวเลขจักหน่อยนะครับเนาะสำหรับเลขในชุดนี้ก็คือวิ่งตัวเดียวเอาสำหรับขาวิ่งนะครับ ผู้เพิ่นมักวิ่งนะครับหรือเสียวไปจับคู่ก็ย่อมได้นะครับเนาะนะครับหรือเสียวไปรูด นะครับบนล่างนะครับ เนาะ เอาในวันนี้นะครับเนาะ10หน่วยบนนะครับ8บวก0 8บวก0บวก8คงที่8บวก0ได้8 8บวก8เป็น6ได้6นะครับ ตัวเดียวนะตัวเดียวนะครับ ตัวเดียว เลขออกไปที่1 6 4นะครับ3 1บนล่างเด้อบนล่าง นะครับ แต่6นะครับตัวเดียว6นะครับ จะมาที่หลัก10บนนะครับ หลัก10บนนะครับ หมดต่อมานะครับ6บวก4ได้0 0บวก8ได้8ได้8ตัวเดียวนะครับเลขออกไปที่2 8 9นะครับแล้วก็7 2นะครับ8ตัวนี้นะครับก็จะมาที่หลัก10บน นะครับ หมดต่อมานะครับ8บวก9เป็น7 7บวก8คงที่ได้5ได้5นะครับเลขออก4 5 9 8 4เลข5ตัวนี้ไปที่หลัก10บน นะครับ โอ้โหนะครับ สังเกตดูจะมาหลัก10บนทั้งนั้นเลยนะครับ10บนเนาะนะครับ หมวดต่อมานะครับ5บวก9เป็น4 4บวก8คงที่ได้2นะครับเลขออกไปที่6 2 6 1 6 2ตัวนี้มาหลัก10อีกแล้ว หลัก10บนนะครับ เนี่ยครับเนาะ นะครับ แล้วก็นะครับ งวดต่อมาเนาะ ต่อมานะครับ2บวก6ได้8 2บวก6ได้8 8บวก8เป็น6ได้6ครับ เลขออกไปที่8 4 5 6 8 สังเกตว่าเลข ชุดนี้นะครับ จะเข้าหลัก10ทั้งนั้นเลยนะครับ10นะครับ ไป10ล่างนะครับงวดนี้ ไป10ล่างนะครับ งวดต่อมานะครับ4บวก5เป็น9 9บวก8เป็น7ครับ เลขออกไปที่6 4 7 6 6ล่าสุดนี่เนาะ ล่าสุดนี้ออก6 6นะครับ7ตัวนี้ไปหลักหน่วยนะครับรอบนี้ไปหลักหน่วย บนนะครับ นี่นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้เนาะนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดนี้เนาะ นะครับ4บวก7เป็น1 4บวก7เป็น1 1บวก8คงที่ได้9 9นะครับ เนาะในสุดนี้นะครับวิ่งตัวเดียววันนี้ได้9นะครับ ได้9นะครับแต่ว่าส่วนมากก็จะมาที่บนส่วนมากเนาะ6ได้6ไปหลัก10บน6 4นะ8หลัก10บน8 9 5หลัก10บน5 9 2หลัก10บน2 6 6นะครับมาที่หลัก10ล่าง6 8งวดล่าสุดนี่7นะครับ มาหลักหน่วยบนเอานะครับ บนล่างนะครับเนาะบนล่าง สำหรับในงวดนี้ได้เก้านะ วิ่งตัวเดียวได้9ตัวเดียวเลยนะครับได้9เนาะนะครับ9ก็สวยนะครับสวย9ก็ไม่มาหลายงวดแล้วนะครับ9ครับน่าจะมางวดนี้หรือไม่นะครับ9เนาะ นะครับ สำหรับในวิ่งตัวเดียวนะครับ วิ่งตัวเดียวนะครับถ้าเอาไปเทียบใส่กับพระเอกของเรานะครับพระเอกของเรามี9หรือไม่นะครับ พระเอกของเรามี9ไหมนะครับ พระเอกของเรานะครับ พระเอกของเรานี่ไม่มี9นะครับ ไม่มี9นะครับ ถ้าไม่มี9ก็จับใส่ได้ไหมนะครับเนาะนะครับมันก็นะครับ มันก็บ่เชิงนะครับเพราะว่าเลขมันเป็นบนล่างเนาะบางที่อาจจะไปบนหรืออาจจะไปล่าง นะครับเลยจับคู่กันก็ได้นะครับ คู่กันก็ได้ถ้าเฮามาเทียบนะถ้าเทียบนะครับมันจับคู่กันมันมาไหมนะครับ ถ้าชนแล้วมาไหมจับไม่ชนจับคู่กันมาไหมนะครับ ถ้าได้ตัวเดียวแบบนี้นะครับตัวนี้มันเป็นตัวเดียวเนาะ เริ่มมาตั้งแต่งวด64เนาะ64นะครับ64นะครับ งวด64นะ งวด64นะ64ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ64เป็นตัวนี้นะครับ งวด64นะครับ ได้ไปที่6791นะครับ6ตัวนี้ก็ชนนะครับ ชน6นะครับ ชน6 ชน6เนาะนะครับมาตั้งแต่งวดนี้เดี๋ยวเราเทียบเบิ่งนะครับ เทียบดูนะครับ หรือเราจะมาเทียบใส่ตัวนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวมาเทียบใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ มาตั้งแต่งวด64นี่เนาะนะครับ64ตัวนี้ครับ ผมงวด64 164นะครับ ออก164ก็คืองวดนี้นะครับได้6นะครับได้6มา64ก็จับคู่กันมานะ64นะครับ64ตัวนี้ได้6เราเขียนใส่ตรงนี้นะครับได้6ได้6ได้8ได้5นะครับ แล้วก็ได้2แล้วก็ได้6นะครับ ได้6นะครับแล้วก็ได้7งวดนี้ได้9ครับเอาตัวเดียวนะครับเนาะเอาตัวเดียวเทียบลองดูเทียบพระเอกของเราลองดูนะครับ เนาะเทียบดูนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้ ไม่ชนนะครับนะตัวนี้ไม่ชนไม่ชนมา46นะครับ มา46นะครับ46นะครับ64นะครับ จับคู่กันก็มา64ตัวนี้นะมาคู่นี้64นะครับตัวนี้นะครับเนาะนะครับได้8นะครับได้8จับคู่กันมาก็มา89เนาะ นะครับ จับคู่กันมาเนาะนะครับเทียบดูนะครับตัวนี้มา64เนาะ มา64ตัวนี้มา6ตัวนี้มา4ก็มา64คู่นี้นะครับ งวดนี้ตัวนี้มา8นะครับ ตัวนี้ได้8ตัวนี้นะครับจับคู่กันมันไม่ชนนะครับไม่ชนก็จับคู่กันก็ คู่มาคู่89เนาะ มาคู่89นะครับ แล้วก็งวดต่อมาก็ไม่ชนนะครับ ไม่ชนได้5นะครับ ได้5เนี่ยตัวนี้5ตัวนี้ไปบน4ตัวนี้ไปล่างเนี่ยมันนะครับจับคู่กันมันก็ไม่เข้ากันเป็นทุกงวดนะครับ นะไปคนละทางนะครับวิ่งตัวเดียวไปคนละทางกับตัวนี้ตัวนี้ไปบนตัวนี้ไปล่างนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับตัวนี้ไปล่างตัวนี้ไปบนนะครับ ต่อมานะครับ26ชน2นะครับ ตัวชนก็มานะครับชนนะครับงวดนี้ชนนะครับ ชน2มา2นะครับ ชน2มา2ชน2มา2นะครับชน2มา2งวดต่อมานะครับได้6นะครับ ได้6เอา6 8ไม่มี8นะครับจับคู่กันก็ไม่มานะครับไม่มาตัววิ่งกับเลขเด่นนะครับ งวดต่อมานี้ก็ชน7นะครับชน7ชน7ก็มา7นะครับ ชน7 ชน7มา7นะครับชน7มา7นะครับ ชน7มา7งวดนี้นะครับได้ตัวนี้ได้9ตัวนี้นะครับไม่มี9นะครับก็มี3 4 6 8ไม่มี9แต่จับคู่กันเนี่ย มันก็จะไม่มานะครับ จับคู่กันไม่มานะครับ นะครับเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเลขวิ่งตัวนี้นะครับเลขวิ่งตัวนี้ก็วิ่งไปเฉพาะเขาเลยนะครับ วิ่งไปเฉพาะเขาเลยนะครับนะไม่รู้จะไปบนล่างนะครับแต่มาทุกงวดนะครับวิ่งเลยนะครับตัวนี้ ในงวดนี้ก็ได้9นะครับได้9จับคู่กันกับพระเอก ไม่มานะครับนอกจากจะชนถ้าชนได้มานะครับ ถ้าชนได้มานะครับ ตัวนี้ได้9เนาะนะครับได้9นะครับผมเอาวิ่งตัวเดียวได้9นะครับเอานะครับในคลิปต่อไปเราจังไปจับตัวเด่นของเราเนาะนะครับในชุดหลักนะครับในชุดหลักสุดหลักของเรานะครับในชุด นี้นะครับ เดี๋ยวเราจังมาจับคู่นี้จับชุดนี้เพื่อนๆเนาะนะครับ งวดนี้นะครับจับแต้มแล้วได้30คู่นะครับ30คู่ทั้งหมดนี้นะครับ30คู่นะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็วิ่งตัวเดียวได้9นะครับวันนี้ ได้9เนาะนะครับได้9นะครับ วิ่งตัวเดียวได้9นะครับ เดี๋ยวจังมาจับคู่เด่นเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ